พบกันแล้วเลยครับวันนี้กับรายการสั่งซื้ออะไหล่มอเตอร์ไซค์ วันนี้ผมจะเอา ไฟหน้าเวฟร้อยสิบไอ รุ่น สามขั้วกับรุ่นห้าขั้วหมายเลขว่ามันแตกต่างกันปันปรือมันจ่ายขั้วไขว้ปันปรือ พบกับ รุ่นพบกับไฟหน้ารุ่น สามขั้วก่อนครับว่ามันจะอยู่ปันปรือผมจะเอาตัวอย่างให้เลยนะครับนะ อ่า บางทีคนเวลาไปซื้อ เล่กันว่ารถเรา ข้างหน้า มันจ่ายไขว้กี่วัวเวลาสั่งซื้อไขว้หน้า เขาจะได้จัดไอ้ทุก อ่า นี่ครับนี่ครับ น่านี่รุ่นนี้นะ เขาเรียกว่ารุ่น ไขว้หน้า สามหัว ไขว้หน้าสามหัวที่จริงกันไขว้มันหัวเดียวเลยไขว้หน้าแต่ว่า สามหัวดัง ไอ้นี่ดังหัวไขว้เลี้ยว หัวไขว้เลี้ยวซ้ายหัวขวาหัวไขว้หน้าหัวเขาเรียกว่ารุ่นไขว้หน้า รุ่นไขว้หน้าที่จริงกันคือไขว้หน้าหัวเดียวแต่เขาถามว่าไขว้หน้ากี่หัวไขว้ข้างหน้ามันมีกี่หัว มีสามหัวมีสามหัว ซึ่งก็มีเนี่ยรู เนี่ย เวลาซื้อคือไขว้หน้าเขาจะตั้งมันอะไรกับบอกให้ตรงว่ามันใจรุ่นกี่กัว สามวัวสามกัว หน้าหนึ่งเหลียวสองแน่อย่างนี้นะเลยไว้เลยไว้เลยไว้ เดี๋ยว ต่อไป รุ่น ห้าขั้วอ่าห้าขั้วมันอยู่หรือเดี๋ยววิไหนไหน อ่า จะว่าตั้มลอย สั่งลอยวะคือไว้หน้าไว้หน้าที่มันยิบไม่ได้โอ้มีไหมผมรู้กี่กัว ยังปิด นี่รุ่น ห้าขั้ว ห้าขั้วนี่เลยนะไข่หน้ามันคือรถไข่หน้าในวัวเดียว รถไข่เลียวอยู่นี้ รถไข่เลียวอยู่นี้สองวัว แล้วมันตามด้วยรถไข่รี่กันแล้ว อ่านี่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  รถไข่รี่มันมันอยู่ตรงนี้หัวหนึ่งตรงนี้หัวหนึ่งแหมทั้งหมดมันห้าหัวแต่ถ้าถ้าสามหัวนะ สามหัวที่รู รูไข่รี่มันอุดอยู่เห็นไหมนี่นี่มันอุดอยู่อ่า บางครั้งตั้งปิด เตาหรือนาครัวไปได้สร้างกวน แต่อุดรูเลยเนี่ยอุดอ่ะอ่าต้องอุดอ่ะอ่า ถือห้าไปได้สร้างมันมันได้แต่ทุกอุดนะทุกอุดนำก้าวมันนะ แต่ถ้าถือสร้างไปได้ห้าไม่ได้ ได้ไม่ได้ ผมพูดวันนี้นะ ต่อไป เรามาทำความเข้าใจกับขั้วมันว่ามันอยู่แบบไหน อ่า ผมจะยิบยิบรุ่นสามขั้วให้ดูก่อนนะที่คู่กับรุ่นสามขั้วว่ามันอยู่เปิด อ่าเนี่ยเวลาตั้ง ขั้วไฟเวฟร้อยสิบไอ้ไอ้รุ่นสามขั้วขั้วมันดีว่าเนี่ยนะ นี่กลุ่มเวฟร้อยสิบไอ้ นี่นี่นี่ของไฟหน้าเห็นไหม ของไฟหน้ามันจะมีขั้วนึงเดี๋ยวมีไฟเลี้ยวสองขั้ว นี่ก็เรียกว่า รุ่นสามขั้วรุ่นไฟหน้ามีอ้วกไฟสามรถ สามรถคือรถหน้าหนึ่งเหลียวสอง นี่นี่ครับ ต่อไป ดูหน้าขั้วกับอาขั้ว อาขั้วอยู่นี้ อ่า อาขั้วมันจะมีไขว่ไขว่หน้าอยู่กันหนึ่งหัว แต่ตามด้วยไขว่เลียว ไขว่เลียวนี่สองสองสองหัวนะไขว่เลียวสองแต่ไขว่ดีสองมันรวมกันแล้วก็คือได้ห้าขั้วมันก็คู่กับรุ่น นี่ครับ มีอยู่ห้ารูนะ ซึ่ง รายการนี้ แจ้งให้ทราบว่าเวลาซื้อขั้วไขว่กันบอกรถได้ตรงรุ่นว่า เวฟร้อยสิบไอรุ่นมีไขว่หน้ามีสามหัวหรือมีห้าหัวอ่าซื้อขั้วไขว่หน้าใช่ไหมอ่า สามหัวห้าหัว ตัวนี้ เจ้าของรถนี่มันเนี่ยบางทีว่าถ้าเจ้าของรถนี่เวลาตั้งแต่ก็ตามนี่ส่วนมากจะตอบได้ เพราะรถเองใจอยู่ใช่ไหมรถตัวเองใจแต่ว่าคนที่ซื้อไอ้เปือนเขาสั่งมาได้ไหมเนี่ยบอกเขาตามรุ่นกี่ขั้วอ่า ตอบไม่ได้เนี่ย